ตัวเองเขาหิวแล้ว
แม็กใครอะ
เจี๊ยบมายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้
กำลังรอแฟนมารับอยู่อะ
ไม่ต้องรอหรอกเดี๋ยวเราไปส่งมา
ไม่เป็นไรเขาใกล้ถึงแล้วขอบคุณนะ
มอเตอร์ไซค์เก่าๆไม่ร้อนหรอ
ถึงจะร้อนยังไงฉันก็ชอบ
ตามใจ
แม็ก อยู่นี่
ถ้าเมื่อกี้เธอไม่เห็นเราอ่ะเธอก็คงขึ้นรถไปกับผู้ชายคนนั้นแล้วใช่ปะ
นี่เธอพูดอะไรของเธอเนี่ยเขาเป็นแค่เพื่อนร่วมงานของฉันเมื่อกี้เขาขอไปส่งบ้านฉันก็ปฏิเสธไปแล้วนะ
จริงเหรอ
นี่เธอคิดว่าฉันโกหกเธอเหรอ ไหนเราก็คุยกันเนาะ เราคุยไปเรื่อยๆเลยเขาไม่รู้หรอก
เธอนี่น่าอิจฉาจังเลยเนาะ มีแฟนมารับส่งทุกวัน
ไม่เห็นมีอะไรน่าอิจฉาเลยแก วันๆเขาไม่ทำงานไม่ทำอะไร ถ้าเขาไม่มารับส่งฉันแกคิดว่าเขาจะทำอะไร
เธอ มันแฟนเธอหรือเปล่า
ไหน
มีอะไรเหรอคะ
ไม่ครับผมว่าคุณกลับบ้านไปก่อนได้ไหม
ทำไมอ่ะ
พอดีผมเพิ่งนึกได้ว่าผมต้องพาแม่ไปโรงพยาบาลนะครับ
แต่เองแม่เป็นอะไรเขาไปด้วย
ไม่เป็นไรครับผมว่าผมไปคนเดียวดีกว่า ไว้เจอกันนะบ๊ายบาย ที่รัก คุณก็มาเดินเล่นเหมือนกันเหรอครับ
อืม ผู้หญิงคนเมื่อกี้เป็นใคร
อ๋อคือ ผมทำมือถือตกแล้วเขาเก็บไว้ให้ครับ ผมก็เลยขอบคุณเขา
จริงเหรอ
จริงสิ ผมเคยโกหกคุณด้วยเหรอ
คุณคงไม่กล้าโกหกฉันหรอก
ใช่งั้นไปเหอะไปเดินเล่นกันต่อดีกว่า
เอาเจี๊ยบ
วันนี้กลับมาเร็วจังเลยนะ
พอดีวันนี้วันเกิดแม็กอะกะจะไปเซอร์ไพรส์เขาสักหน่อย
มีความสุขจังเลยนะ
แน่นอนอยู่แล้วไปก่อนนะ
เฮ้ย มิว เขามองไม่เห็น
ตัวเองเขาหิวแล้ว แม็กใครอะ
ฉันเป็นเพื่อนเขาน่ะเมาของนิดหน่อย
ทำไมยังไม่เอาของอะไรก็จะไปแล้วล่ะ
ฉันเอาเสร็จแล้ว
ไหนของอะไร
อยู่ที่นี่ฉันมาเอาใจของฉันคืน